สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะสอนวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมเลยนะคะ จะสอนในเรื่องการผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ ก่อนที่เราจะไปผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ เด็กๆมาทำความรู้จักกับคำว่าวรรณยุกต์กันก่อนนะคะ วรรณยุกต์คืออะไร วรรณยุกต์ก็คือการออกเสียงระดับสูงต่ำคำในภาษาไทยนะคะ วรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 4 รูปนะคะ 4 รูปนี้มีอะไรกันบ้าง เด็กๆไปดูพร้อมกันเลยค่ะ รูปที่ 1 นะคะ เรียกว่า ไม้เอก ต่อไปรูปที่ 2 เรียกว่า ไม้โท ต่อไปรูปที่ 3 เรียกว่า ไม้ตรี และรูปที่ 4 เรียกว่า ไม้จัตตวา จำไว้เลยนะคะ วรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 4 รูปดังต่อไปนี้ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา ในเมื่อเด็กๆรู้จักรูปของวรรณยุกต์แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าเสียงของวรรณยุกต์มีอะไรบ้าง วรรณยุกต์จะมีทั้งหมด 5 เสียงนะคะ เด็กๆ มีเสียงอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ เสียงที่ 1 เสียงสามัญ เสียงที่ 2 เสียงเอก เสียงที่ 3 เสียงโท เสียงที่ 4 เสียงตรี และเสียงที่ 5 เสียงจัตตวา จำให้ขึ้นใจเลยนะคะเด็กๆ วรรณยุกต์มีทั้งหมด 5 เสียง ได้แก่ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา ดังนั้นสรุปได้ว่าวรรณยุกต์นะคะ มีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียง จำไว้เลย วรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียง ทีนี้เด็กๆรู้และเข้าใจเกี่ยวกับรูปและเสียงวรรณยุกต์แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกผันเสียงวรรณยุกต์ไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ การผันเสียงวรรณยุกต์ในรูปอักษรกลาง ทำไมคุณครูถึงนำเสียงวรรณยุกต์มาผันในอักษรกลาง เพราะอะไรเด็กๆพอจะทราบไหมนะ เพราะอักษรกลางจะผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดครบ 5 เสียง โดยประสมกับสระเสียงยาว คุณครูจะขอยกตัวอย่างสระอานะคะ เรามาเริ่มผันเสียงกันเลยค่ะ กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า จา จ่า จ้า จ๊า จ๋า ดา ด่า ด้า ด๊า ด๋า ตา ต่า ต้า ต๊า ต๋า บา บ่า บ้า บ๊า บ๋า ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า อา อ่า อ้า อา อ๋า จบแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การผันเสียงวรรณยุกต์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านฝึกทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย